ครับเราแนะนำตัวกันทีละคนนะครับหรือ
อ่า
อ่ะแนะนำตัวที
จะแนะนำคนกันทีละตัว
ตัวครับผมตัวนี้นะครับทุยไม่ใช่ครับผมตี้นะครับธนานันท์ครับจากช่อง Daydream Drive ครับผม
ครับผมโค้กนะครับพีรพัฒน์จาก Cokey P ครับ
และผมแพนพันสวัสดิ์ไพฑูรย์พงศ์จากช่อง Daydream Drive ครับ คือวันนี้เนี่ย
อ่า
มีน้ำมันเกียร์มาตัวหนึ่งครับน้ำมันเกียร์
อ่า
Alpha ATF Extra Full Synthetic ใช้ได้กับเกียร์ 6 ถึง 10 จังหวะ ซึ่งตี้ใช้ Toyota Hilux Revo ขับเคลื่อน4ล้อ
ครับ
อืม
เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ
ถูกต้อง
อ่า
Perfect พอดีสำหรับงานนี้ครับท่านผู้ชม
แล้วขับมาสักระยะด้วยใช่ไหมถึงเวลาพอเหมาะที่จะต้องได้รับการเปลี่ยน
ครับผม ใช่ จริงๆจะเปลี่ยนไวกันนี้แหละแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
อ่า ไหนๆก็มาแล้วพี่แพนเรียกมาให้
มาดิมาไวเลยเห็นไหม
เหยื่อของเราวันนี้
ของฟรีอ่ะมาอย่างไวเลย
โคตรไว
5 นาทีถึงได้ไงเนี่ย
วาร์ปมาอยู่แถวนี้พอดี
ก็วันนี้นับว่าเป็นโชคดีนะครับตี้เพราะว่าตี้เนี่ยเป็นเจ้าของรถคนแรกๆของประเทศที่ได้ลองน้ำมันเกียร์ Alpha ATF Extra Fully Synthetic ตัวนี้
น้ำมันเกียร์ในประเทศไทยมันน้อยมากที่จะมีน้ำมันเกียร์ที่เป็น fully synthetic มันเป็นน้ำมันเกียร์เฉพาะที่ผลิตสำหรับรถญี่ปุ่นด้วยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วเรามีผู้เชี่ยวชาญคนที่เคยได้รับประสบการณ์จริงๆเขามาอธิบายเนี่ยแล้วแก
อืม อืม
expert จริงๆในเรื่องเนี้ยด้วยสเปคด้วยหน้าตาด้วยโง่เฮงมาแล้ว
อ่า
เราว่ามันน่าจะเจ๋งนะ
อืม
นั่นแหละที่ว่าน่าสนใจ
ข้อดีของ ATF Automatic Transmission Fluid คำว่า Fluid เนี่ยมันสามารถรวมตัวกับน้ำได้
อืม
น้ำมันเกียร์รวมตัวกับน้ำได้ โดยที่เกียร์ไม่พังแต่ต้องไม่นาน
อืม
เพราะฉะนั้นรถบางคันที่ออยเกียร์รั่วมีน้ำเข้าไปในเกียร์แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ทั้งระบบทันเกียร์ไม่พัง
อ๋อโอเคเข้าใจละ
เข้าใจยังครับ
เคยเจอ
ครับหัวใจสำคัญคือการดูแลบำรุงรักษาวงเล็บอย่างถูกต้องถูกวิธี
ต้องถูกต้องด้วยนะพี่นะ
ช่างดนใช้อัลฟากับรถทุกคันนะครับที่ช่างดนใช้งานอยู่นะครับทั้งรถบ้านเกียร์ automatic ในรูปแบบแรงดันที่ใช้น้ำมันเกียร์ ATF นะครับแล้วก็รถเกียร์ automatic ในรูปแบบ CVT ที่ใช้น้ำมันเกียร์ CVTF ครับใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์อัลฟาทั้งสิ้นใช้แล้วดีจริงรอยต่อเกียร์การเปลี่ยนเกียร์อัตราการเร่งการตอบสนองนะครับ smooth ขึ้นครับ ผมผ่าเกียร์มาเยอะมากหลังจากผ่ามาแล้วเนี่ยพบเลยครับการขับผิดวิธี 10% น้ำมันเกียร์นี่ 90%
ขับผิดวิธีก็คือ kick down บ่อยๆ change เกียร์เอง
ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกยัดแช่แย่ยก
ยัดแช่แย่ยกติยัดไหมครับตี้
แย่ยก
ยัด
แช่ไหมครับตี้
แช่ไหมแย่ไหม
แย่ไหมครับตี้ ยกไหมครับกูว่ามึงไม่
ไม่ยกด้วย
ไม่ยก
ยก
คนนี้ไม่ยกเลย
คนนี้ไม่ยก
ก็นี่ไง
รู้จักน้าแมนไทยเรซซิ่งกันนะครับทุกคน น้าแมนไทยเรซซิ่งครับที่ผู้ติดตามเป็นล้านๆคนนะครับแข่งรถแข่งเรือแข่งทุกอย่างที่แข่งได้นะครับ
อ่า
ผมเคยถามน้าแมนว่าน้าแมนครับไปนั่งรถในสนามกับตี้ไหมครับน้าแมนบอกไม่ ไม่เด็ดขาด งั้นผมบอกเอางี้น้าแมนไม่นั่งในสนามงั้นนั่งบนถนนได้ไหมครับน้าแมนบอกยิ่งไม่ใหญ่เลย อ่ะก็
น้ำแมนสายหัวไม่
ขนาดนั้นไม่ทันใส่หัวครับหันหลังเดินหนีเลย
รถที่พี่ตี้เอามาเนี่ยจะใช้วิธีไหนครับพี่
เปลี่ยนทั้งเครื่องทั้งเกียร์เลยครับ
เฮ้ยเปลี่ยนเลยเหรอเปลี่ยนเลยป่ะ
เดี๋ยวเราจะดูแลรถ Toyota Revo นะครับด้วยการ Flush and Fill Gear
ได้ครับโดยใช้น้ำมันเกียร์ Alpha ATF Extra ตัวนี้ครับของใหม่เพิ่งมาลองเลยแล้วกัน
ลองเลย ยกให้ นี่
ไม่ใช่
เดี๋ยว
Alpha ATF Extra รองรับเกียร์ 10 speed นะครับ สูงสุดนะครับ Data Sheet นะครับ สเปค Base Oil ที่ใช้ Additive ชัดเจนครับ แล้วสามารถตรวจสอบได้จริง ค่า VI Viscosity Index นะครับ การทนความร้อนนะครับ สูงถึง 173 องศา นี่คือในตัว ATF Extra
น้ำมันเกียร์ตัวนี้มันเป็นน้ำมันเกียร์สำหรับรถญี่ปุ่น และเป็น Fully Synthetic
ใช่
สามารถทนความร้อนได้สูงกว่าน้ำมันเกียร์ปกติอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เหมาะกับงานหนักของรถตี้อยู่แล้ว
อัลฟาเนี่ยเป็นน้ำมันเกียร์ที่ พูดได้เลยว่า made in Japan คือ made in Japan คือตัวน้ำมันทำในญี่ปุ่นจริงๆนะครับ
อันนี้เขาทำแล้วแพ็คแล้วส่งมาอย่างนี้เลย
มาแบบนี้เลย
เป็นกระป๋องเหล็กมาเลย
มั่นใจได้เลย
ใช่ครับ
แบรนด์ญี่ปุ่นสำหรับรถญี่ปุ่นจริง
ๆทุกประเภทด้วย
ครับ
ที่ผ่านมาคันนี้มันก็ไม่ได้เคยใส่ของดีขนาดนี้
เดี๋ยวลองดูกันเดี๋ยวลองดูกัน
ใช่ไหม
หลอดทางซ้ายนี่คือน้ำมันเกียร์หอยตี้ที่ดูดออกมานะพี่ดนบอกว่าอันนี้ถือว่าดูแลดีระดับหนึ่งแหละ สีน้ำมันเกียร์ก็ยังไม่แย่มากนะครับ
ถึงดูแลดีจบครับ สถานะที่จะบอกว่าน้ำมันเกียร์เสื่อมคือ 1 สี 2 เนื้อฟิล์ม
ครับ
3 ฟอง
ครับ
4 ตะกอน 5 น้ำ
แบบที่พี่ธนดลบอกว่าบางทีใช้ไปแล้วเกียร์ร้อนน้ำมันเกียร์ร้อนแล้วแบบเกิดไอขึ้นไปก็คือเขายังผสมได้อยู่
ใช่แต่ปัญหาคือว่า additive มันลดลง ด้วย 1 น้ำมันเกียร์ไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่าย 2 ใช้น้ำมันเกียร์ที่คุณภาพราคาถูกอ่ะ มันจะสารปกป้องมันจะน้อย
ครับ
ของดีราคาถูกไม่มีครับ
ใช่
มีแต่ของดีราคาโปรโมชั่น
คำนี้ใช่
อันนี้พูดได้สวยนี่พูดได้สวย
พูดสวยคำสวย
ถ้าดูแลอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเนี่ยไม่ได้ใช้เงินเยอะเลยพาเกียร์ลูกหนึ่งครึ่งแสน บางคันซื้อใหม่ลูกเป็นแสน ซื้อมือสองหลักหมื่นรับประกัน7 วันวัดดวง อย่าต้องซื้อเลยครับดูแลน้ำมันเกียร์ใช้เงินหลักพันเกียร์พังหมดเงินหลักหมื่นหลักแสน
ดูแลเกียร์
ไม่คุ้มครับ
ดูแลเกียร์จากผลิตภัณฑ์ที่ไว้วางใจได้แล้วก็ช่างที่รู้เรื่องจริงๆดีกว่า
มันต่อเกียร์มัน smooth กว่า
นุ่มนะ
นุ่มใช่คือจังหวะต่อเกียร์ feeling มันดีอันนี้ชัดเจนอันนี้ชัดเจน
น้ำ มันตัวนี้ดีครับ
ฮะ
Additive ดีมาก
เนี่ยช่วงลูดเกียร์ต่อเกียร์เอ้ยอันนี้กระชากน้อยลง
ใช่
อันนี้กระชากน้อยใช่อันนี้รู้สึกเลย
รู้สึกเลยนะ
บางทีเรารีบๆอยู่ไม่พ้น R ไปดีรูดเลยอะ
มีปึ๊กหนึ่ง
เดิมมันจะอึกนิดนึงอันนี้ไม่มีเลย ปกติใช้งานแบบตอนนี้ความเร็วประมาณแบบ80อะไรเงี้ย
ครับ
มันอาจจะอยู่ที่ประมาณเกียร์6แหละแต่ว่าเวลาตีย่ำคันเร่งเหมือนจะ kick down นิดๆอะอย่างเงี้ย เนี่ยช่วงขึ้นเกียร์อะมันนุ่มมันนุ่มอันนี้คือนุ่มเลย
มันนุ่มขึ้น ใช่ใช่
คือชัดเจนเลยว่านุ่ม
ก่อนหน้านี้เป็นไงพี่ติ
มันไม่ได้กระชากนะแต่มันก็มีอึกนิดๆอ่ะ
หน่วงหน่วงกว่านี้ใช่ไหมโอเคมันหน่วง
ใช่ใช่ คืออันนี้ smooth กว่าอันเนี้ยหรือตี้จะ manual mode ดึงเกียร์ลงเนี่ย อาการกระชากก็น้อยลง อันนี้คือชัดเจน
เพราะว่า additive ของน้ำมันเกียร์มันเข้าไปอยู่ในชุดเกียร์เรียบร้อยแล้ว
มาก ครับ
เข้าไปปกป้องชิ้นส่วนภายในเกียร์เรียบร้อยแล้ว
ความชัดเจนเลยของน้ำมันเกียร์อัลฟาตัวเนี้ย เฮ้ยการเปลี่ยนเกียร์มันนุ่มขึ้นว่ะ มันนุ่มแบบต่อเกียร์ kick down อะไรก็ตามเนี่ยจากของเดิมอ่ะทั้งที่ใช้งานไปไม่ได้เยอะด้วยนะน้ำมันเกียร์เดิมเนี่ยมันมีอาการกระชากนิดๆแต่อันเนี้ย smooth นุ่มเลย เข้าเกียร์ R ลงมา D หรือเกียร์ D ลงไปเข้าไป R เนี่ย อาการกระชากไม่มีเลยคือเรียกว่าค่อนข้าง happy ในเรื่องความนุ่มนวลมากเลยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยตี้ว่าน้ำมันเกียร์อัลฟาตัวเนี้ย ตี้กล้าให้ 100% เลยครับผม
น้ำมันเกียร์นี้นะครับ Alpha ATF Extra Fully Synthetic ตีลองแล้วให้ผ่านไหม
ผ่านพี่ลองได้
feeling ได้แล้วก็คิดว่า
ใช่
Alpha เนียนกว่า
เนียนกว่าน่าลองน่าลองน่าลองใช่
ว่า ใช้ได้ แง่ของการเป็นน้ำมันเกียร์ในราคาประมาณนี้
ถูก
อ่า
ใช่
นะครับ
คือรถใหม่ๆอาจจะไม่รู้สึกแต่รถคันนี้มันผ่านการใช้งานมาแสนกว่ากิโลแล้วมันไม่ 100% อยู่แล้วถูกต้องไหม
อืม อ่า อ่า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 
แต่ว่าถ้าเราเล่นน้ำมันเกียร์ที่แม่งแบบสเปคสูงๆเนี่ย
ครับ
มันอาจจะช่วยได้ป่ะแต่ที่เหลือก็คือเดี๋ยวเราก็ไปใช้กัน10,000-20,000 โลดูอาการ
อย่างที่พี่ดนบอกว่าต้องรอระยะยาวๆว่าเป็นยังไงนะแต่นี่เบื้องต้นเปลี่ยนมันก็ถือว่าประทับใจเนอะ
ใช่ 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 ดีอ่ะถือว่าดีและประทับใจอยู่
ใช่
เออน่าลอง
ใช่
นอกจากน้ำมันเกียร์ ATF 6 speed 10 speed เขายังมีน้ำมันเกียร์
ครับ อ่า
ATF แบบกึ่งสังเคราะห์และแน่นอนครับ
อ่า
น้ำมันเกียร์สำหรับเกียร์ CVT
ก็เป
<laughs>
มีให้เลือกเหมือนกันนะครับดี
ลี่ยนสิครับรถคุณนะก็เปลี่ยนสิครับ
อ่า
ด้วย
CVT Fully Syn ด้วย
นี่ฟูลี่ด้วยนะก็เป็นกระป๋องสีน้ำเงินแบบนี้
ใช
ใช่
่
ซึ่ง CVT เราก็รู้อยู่แล้วรถสมัยนี้ CVT เกือบทั้งหมดเลย
เนี่ยรองรับเนี่ยนิสสันได้ NS3 เลยเห็นไหมเนี่ยได้ครบเลย
นะรถบ้านรถอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยทั้งหมดเลย
ถ้านิสสันได้ถ้านิสสัน
ใช่
S3 ได้ซูซูกิเห็นไหมซูซูกิ CVT
อ่ะ
รถโค้กได้เหมือนกัน
อ่า ลองซะเลยดีกว่า
ดื่ม
เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่
น้ำมันเกียร์อัลฟาดูแลรถดูแลเกียร์
<laughs> เกียร์
อ่า
ใจไม่เพลีย
ไม่เพลียเกียร์ไม่พัง
ไม่พังครับผม
และ